สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ จะมาแนะนำสินค้าใหม่นะครับ เป็นลิ้นชักเก็บเงินนะรุ่น MK สี่สองห้า นะครับสำหรับลิ้นชักตัวนี้นะครับ จะเป็นลิ้นชักเก็บเงินที่พิเศษกว่าลิ้นชักตัวอื่นนะครับ เช่นรูกุญแจนะครับ จะย้ายจากตรงกลางนะครับ มาเป็นอยู่ด้านขวามือนะครับ ตัวลิ้นชักเองเนี่ยจะมีช่องแบงค์ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าใส่แบงค์ได้ พอดีเหลือเลยนะครับ ช่องแบงค์จะเหลือ คือใส่ได้สบายๆไม่คับเลยนะครับ สี่ช่องแบงค์นะขยับได้นะครับ แบบนี้นะครับเหลือๆเลย ตัวหนีบแบงค์เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะทนทานไม่หักง่ายนะครับ ส่วนตัวช่องเหรียญเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ช่องเหรียญนะครับ บวกกับช่องอเนกประสงค์ให้เราใส่อุปกรณ์ได้นะครับ จะมีพิเศษเลยคือจะมีตัวสปองตัวนี้นะครับสำหรับตัวที่เราหยิบแบงค์แล้วติดเราสามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ทำให้แบงค์ไม่ติดได้นะครับ หยิบแบงค์ได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็สามารถยกตัวลิ้นชักขึ้นมาได้นะครับ ตัวถาดมันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะดึงเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้ แบบนี้นะครับ ดูข้างในมัน นะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ได้ จะเป็นสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีรูข้างหน้านะครับสำหรับสอดตัวแบงค์พันหรือเอกสารเป็นเช็คหรืออะไรก็ได้นะครับ เข้าไปทางด้านในแบบนี้นะครับ อ่าพอสอดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเอกสารหรือแบงค์เนี่ยจะหล่นอยู่ภายช่องนี้ครับ จะเป็นสองชั้นนะครับ แล้วก็สามารถวางแบบนี้ได้ นะครับ สำหรับลิ้นชักตัวนี้เนี่ยจะมีสาย RJ สิบเอ็ด นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อนะครับ แบบมาตรฐานนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นใบเสร็จอย่างย่อนะครับ อ่ะมาดูลักษณะของมันอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างของมัน จะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ จากพื้น ขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรได้นะครับ อ่าประมาณ สิบ เซนติเมตร โอเค ก็เป็น dimension ของมันน้ำหนักที่ เก้าจุดสาม กิโลนะครับ สำหรับลิ้นชักรุ่นนี้นี่ใครติดสนใจก็ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งสาม ครับ